สวัสดีปีใหม่ Victory Churches of Thailand. As we look back on 2025, we thank God for all the wonderful things He's done. As we look forward to this new year, we look forward to the great things God is going to do in our nation.
สิ่งหนึ่งสวัสดีนะครับคริสตจักรชัยชนะแห่งประเทศไทย เราขอบคุณพระเจ้าในปี 2025 ที่กำลังจะผ่านไปนะครับ แล้วก็ต้อนรับในปีใหม่ 2026 ที่กำลังจะถึง และมีความคาดหวังและเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการขับเคลื่อนในประเทศไทยนะครับ ที่จะให้พี่น้องของเรานะครับ ชนชาติของเราได้รู้จักพระเจ้าและความรักของพระองค์มากยิ่งขึ้น
Yeah, we just wanted to wish you a happy new year. And we wanted to just remember that God has a word for you this year, and that also God has given us the mission to reach every available person by every available means, to teach people about the gospel and about God, and to mobilize people into their Great Commission destiny.
ก็อยากจะกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ในฤดูกาลใหม่หรือว่าในปีใหม่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกคริสตจักรของเรานั้นให้ประกาศให้กับทุกๆคนนะครับด้วยทุกๆเวลาและฉวยทุกๆโอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพื่อที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะขยายไปทั่วแผ่นดินประเทศไทยนะครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับ ก็สำหรับปีใหม่นี้เรามีความเชื่อว่าเนาะการประกาศของพระเจ้าจะไม่เป็น ไม่มีสิ่งใดที่สามารถจะขัด หรือทำให้เราเนี่ยที่จะพูดเรื่องราวของพระเจ้าไม่ได้ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับประเทศไทยของเรา ที่เรามีความเชื่อในคริสตจักรชัยชนะของเราว่านะครับในทุกหมู่บ้านในทุกอำเภอและในทุกจังหวัดนะครับจะได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับและเราหวังเป็นอย่างมากเลยในปี 2026 ที่จะถึงนี้ พระเจ้าจะเปิดประตูนะครับ แล้วเรา ขอ มีความเชื่อและใช้ความเชื่อนะครับในปีนี้นะว่าผู้เชื่อในประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ 1% อีกต่อไปนะครับ แต่มันจะขยายและเพิ่มพูนมากขึ้นในทุกๆปี เรามีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องนะครับมีปีที่ดีและเตรียมพร้อมกับสิ่งที่พระเจ้าจะนำเราผ่านไปในปี 2026 นี้
ครับผมแล้วก็มีข้อพระคัมภีร์นะครับที่อยากมาหนุนใจให้กับพี่น้องในปีใหม่นี้นะครับก็ อยู่ในมัทธิวบทที่ 18 28 ข้อที่ 18 ถึง 20 นะครับและข้อที่ 18 กล่าวว่า แล้วพระเยซูเสด็จมาหาพวกเขาตรัสว่า บรรดาอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์และในแผ่นดินโลกได้ประทานแก่เราแล้ว ฉะนั้นพวกเจ้าจงออกไป ทำให้ทุกประชาชาติเป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามของพระบิดาและพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนเขาให้ถือสิ่งสารพัดในสิ่งที่เราได้สั่งเจ้าไว้และนี่แหละ เราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนะครับผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้า พระวจนะเหนือประเทศไทยในปี 2026 นี้คือประเทศไทยเราจะดำเนินชีวิตด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องครับเราจะไม่เฉยชาเราไม่จะแค่อยู่ในความสะดวกสบายอีกต่อไป แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังนำเราให้เป็นคริสตจักรที่เต็มล้นไปด้วยไฟ เพื่อที่จะออกไปด้วยความกล้าหาญนะครับและเพื่อที่จะนำชัยชนะนะครับและนำข่าวประเสริฐนั้นเข้าไปสู่ในทุกๆชุมชน
อาเมน
ทุกๆหมู่บ้านนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นผมเชื่อว่าเราจะเห็นคนมากมายเข้ามาในคริสตจักรของเรานะครับตั้งแต่คริสตจักรที่แม่สายนะครับ
อาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้า
huahin สุราษฎร์ธานีชลบุรี และศรีราชาและพัทยานะครับก็หวังว่านะครับพวกเราจะเห็นคนมากมายเข้ามาและนอกเหนือจากนั้นนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องและอยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยคำหนุนใจหรือกำลังและฤทธิ์เดชที่พระเจ้าให้กับเราในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ศรีราชา อาเม
Amen.
นสวัสดีครับพระเจ้าอวยพร
ครับ